Mister DIY จัดกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่อย่างยิ่งใหญ่ที่ Mister DIY สาขาที่ เก้าร้อยหกสิบสาม สาขาสนามจันทร์นครปฐมมาพร้อมกับสินค้าครบเครื่อง เรื่องของใช้ภายในบ้าน จัดกันอย่างจุใจ สาม วัน ตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นแจกจริง ไม่ต้องลุ้น เพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับฟรีร่ม ยู วี Mister DIY หรือชามสแตนเลสฟรีทันทีจาก Mister DIY จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้น ร้าน Mister DIY มีสินค้ามากมายกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน